สวัสดีครับ
ให้ลงทาง
วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ
เปิดแอดขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
ดูสถานการณ์ของ set บวกอย่างชัดเจนและรุนแรงขึ้นมานะครับ set นั้นบวกอยู่ 22 จุดทีเดียวนะครับ สีเขียวอือเลยนะครับ set อยู่ที่ราคา 1,343.63 จุดนะครับ โดย MAI ก็บวกอยู่ 1.29 จุด ราคาอยู่ที่ 209.6668 จุดนะครับ ก็เป็นจังหวะบวกทั้งคู่นะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรนะครับ เดิมๆของเราจาก Top Impact Gainer นะครับ ตัว Top Impact Gainer ก็บวกขึ้นมาโดย Delta ตัวแรกนะครับ โดยวันนี้บวกขึ้นมาตั้ง 9 บาทนะครับ อย่า 8 บาท 9 บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 8 บาทนะครับ อย่างที่เรียนให้ท่านทราบหลายครั้งนะครับ ย้ำบ่อยๆ ก็คือถ้า Delta บวกตั้งแต่ 3 บาทขึ้นไป นะครับ จะทำให้จะฉุดรั้ง set บวกขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็บวกขึ้นมา 20 กว่าจุดนะครับ ราคามาอยู่ที่ 208 บาทนะครับสำหรับ Delta มาแตะ 200 เรียบร้อยนะครับ ก็ sideway กลับขึ้นมานะครับ มาดูนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับของ Delta ก็ ติดลบไปนะครับ Delta ก็ ติดลบไปที่8 6 จุดนะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 13 จุดนะครับ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลบไป 0.95% นะครับ ขออภัยนะครับ เป็น 13% นะครับ คือบวก 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 13% แล้วก็3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไปลบไป 6 จุดนะครับ 63 6 6.31% นะครับ ขออภัยนะครับ PE อยู่ที่ 126.55 เท่านะครับ มีเปอร์เซ็นต์ยิวอยู่ที่ 0.23% นะครับ 0.23% แล้วก็มี EPS ที่ 1.41 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.46 นะครับ ทีนี้ไปดูจังหวะกราฟนะครับว่าราคาจะ sideway แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคาจะไปที่ 200 ไปสูงที่สุดอีก 2 อาทิตย์นะครับ จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 244.74 จุดนะครับ จะไป แนวต้านแรกที่ 244 จุดนะครับ แม้ว่าตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ 208 บาทนะครับ ตอนนี้ราคา sideway ไปด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้น ค่อยๆ rebound turnaround ราคาขึ้นไปนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น ดีดกลับขึ้นไปนะครับ แม้ว่าราคาขึ้นไปก็มีนักลงทุนหลายท่านทยอยขายนะครับ เพื่อทำกำไรนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดท่านดูคลิปของเราเป็น ท่านจะเข้าใจว่าทำไมถึงจะขายทำไมถึงจะต้อง เก็บออมต่อไปให้ราคาทำกำไรต่อไป ถ้าเกิดท่านดูคลิปของเราเป็น ท่านก็จะเก็บออมหรือเก็งกำไรต่อไปนะครับ ก็จะไม่มีการขายเลยทีเดียวนะครับ ตัว MACD Sideway ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับเป็นจังหวะขาขึ้น เช่นเดียวกับ RSI ก็กำลังพุ่งขึ้นไปจะชน overbought นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ราคา 63 จุดนะครับก็ sideway ขึ้นไปนะครับเพราะนั้น ยังคงอดทนและก็ทนถือให้ราคาทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับตัว เดลต้านะครับ ถัดมาตัวที่ 2 นั่นก็คือ Advance นะครับ Advance นี่ก็รุนแรงนะครับพุ่งขึ้นมา 10 บาทเลยทีเดียวนะครับมาอยู่ที่ 369 บาทนะครับ Advance วันนี้นะครับโชว์นะครับ ออปชั่นของเขาต่างๆนี่ราคาบวกอย่างชัดเจนและรุนแรงนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นมา 21% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกมา 14% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกมา 5%นะครับ PE อยู่ที่ 24.91 เท่านะครับ มี yield ที่ 2.96% มี EPS บวกอยู่ 11.30 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่6บาท89 สตางค์นะครับ เป็นจังหวะอันดีนะครับ ไปดูจังหวะของ Advance นะครับ ราคายังคงพุ่งทะลุต่อนะครับ ยังคงพุ่งทะลุต่อไปนะครับ ราคาขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ แนวต้านแรกอยู่ที่ 367 นะครับ แต่ตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นมา 369 บาทนะครับ แล้วราคายังคงจะต้องพุ่งต่อใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ตอนนี้มาดู volume เป็น volume ขาย เพราะว่า ถึงกำไรสูงสุดแล้วนะครับ ก็เลยทำการขายนะครับอยู่ที่ 4.62 million นะครับ RSI MACD ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ MACD ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ ส่วน RSI Sideway up ขึ้นไปใกล้จะไปชน oversold นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปชน overbought ที่ 77 จุดนะครับ ก็กำลังจะขึ้นไป oversold นะครับ แต่ว่าทำไมถึงราคาถึงจะต้องพุ่งขึ้นไปต่อ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องไปดู time frame week นะครับ เพราะว่า time frame week บอกว่าราคาจะไปที่เท่าไหร่ ไปดูที่ time frame week ก็บอกว่าราคาค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็จะไปทดสอบแนวต้าน ที่ราคา 372 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 368 นะครับ แนวต้านสำคัญใกล้สุดของ time frame week ที่ 372.47 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ มีโอกาสขึ้นไปแล้วก็สูงสุดของ time frame week บอกว่าราคาจะไปที่ 410 บาทนะครับ ก็ต้องอดทนไปอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ ราคาจะขึ้นไปที่ 400 บาทนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เราจะได้เห็นหุ้น ของ Advance นั้น 400 บาทหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับ มาที่ตัวถัดมานั่นก็คือ AOT นะครับ AOT ยังคงพุ่งขึ้นต่อนะครับ วันนี้บวกขึ้นไป 1.75 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 52.75 บาทนะครับ ราคา 3 เดือนที่ผ่านมานั้นก็บวกไป 31% นะครับ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2%เท่ากับ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ PE อยู่ที่ 40.20 เท่านะครับ มี yield ที่ 1.59% มี EPS 1.27 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.81 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ AOT นะครับ จังหวะบอกว่าเร็วๆนี้ราคาจะพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ มีแรงเหวี่ยงนะครับ จากที่นะครับ จากประสบการณ์ของเราก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันราคา sideway ไปทางด้านข้าง และราคาเลือกข้างขาขึ้นนะครับ ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ AOT ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปเร็วๆนี้นะครับ ก็ต้องรอ volume ก่อนนะครับ ให้รอให้นักลงทุนเห็นความสำคัญของจังหวะนี้นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 52.75 ล่าสุดนะครับ จะมีราคาพุ่งทะยานขึ้นไป แต่เส้นสำคัญเส้นต้านสำคัญที่ 54 บาทนะครับ จาก 52 จะไปที่ 54 นะครับ แล้วก็จะไปที่ 59 บาทนะครับ สูงสุดนะครับ แม้ว่าวันนี้มี volume ขายส่วนใหญ่ที่ 23.16 million แล้วก็ MACD ยืนบนเส้น Signal อยู่บนเส้น zero แต่ว่า RSI Sideway up ขึ้นไปนะครับ RSI อยู่ที่ 55 จุดนะครับ เพราะนั้นเร็วๆนี้นะครับ AOT นะครับจะเป็นสัญญาณบวกและพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ จะทำกำไรขึ้นไปนะครับทางทุนโปรดพิจารณาแล้วก็รับทราบจากในคลิปนี้นะครับว่าราคากำลังเลือกข้างและจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ ของ AOT นะครับจะพุ่งแรงต่อเนื่องนะครับ อันนี้เราก็เรียนให้ท่านทราบว่าจากราคา 52 บาทนะครับ จะไปที่ราคา ใกล้ๆสุดไปทดสอบแนวต้าน 54 ก่อนที่จะไปที่ 59 บาทนะครับ นี่คือหลักการนะครับ ถัดมานะครับ CPN นะครับ CPN ตัวนี้นะครับ เอาเป็นกราฟละกันนะครับ ถัดมาเป็นกราฟนะครับ กราฟราคายังคงบวกอยู่ 0.75 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 48 บาท 52 สตางค์นะครับ โดยกราฟนั้นก็บวกขึ้นมา 3 เดือนก็บวกขึ้นมา 12% 1 เดือนก็บวกมา 13% 1 สัปดาห์ก็บวกขึ้นมา 2% นะครับ PE อยู่ที่ 8.67 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 4.67 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ นี่คือกราฟนะครับ ราคายังคง sideway บวกนะครับ แล้วก็ค่อยๆทะยานขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับแนวรับอยู่ที่ 48.25 สตางค์ แต่มีแนวต้านนะครับใกล้สุดถ้าจะขึ้นไปทดสอบได้ก็คือจะไปที่ 54 บาทนะครับ ไปที่ 50.45 บาทนะครับ คือแนวรับตอนนี้ 48.25 จะขึ้นไปที่ 50.45 บาทนั่นเองนะครับสลับกับนะครับ มี volume ขายนะครับวันนี้มี volume ที่ 25.06 million ส่วน MACD ก็ sideway ยืนบนเส้นสัญญาณยืนเหนือเส้น zero แล้วก็ RSI พุ่งทะลุ overbought ขึ้นไปที่ 74 กำลังจะไปที่ oversold นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ตัวนี้จะไปได้ไกลอีกหรือเปล่า ก็ดู time frame week นะครับ เราไปดู time frame week ก็ปรากฏว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เพราะตอนนี้ยืนเหนือเส้น200วันของ time frame week นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ราคาจะหลุดขึ้นไปทดสอบแนวต้านสูงสุดที่ 60 บาทนะครับท่านนักลงทุนครับ ก็แสดงว่า กำไรยังคงต้องมีกำไรต่อไปนะครับสำหรับ GULF นะครับ จะไปที่ 60 บาทนะครับสำหรับ GULF นะครับ ราคาของ time frame week บอกเอาไว้นะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ CPN นะครับ CPN นั้นนะครับ บวกขึ้นมา 2.25 บาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ 60.25 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 16% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 8% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกไป 2% มี PE 14.58 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.2.62% มี EPS 3.11 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผล 2 บาท 10 สตางค์นะครับ นี่คือ CPN ถือว่ามาสวยงามนะครับ ไปดูจังหวะกราฟ Time Frame Week นะครับ Time Frame Week บอกว่าราคาจะไปทดสอบ แนวต้านเส้น200วันนะครับ คือตอนนี้ราคาที่ 60.25 ตอนนี้ก็คือจะขึ้นไปชนนะครับ ราคา 62 บาทนะครับ ตอนนี้ราคา 60 นะครับ จะขึ้นไปชน 62 บาทนะครับ จาก Time Frame Week นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นชัดเจน โดย RSI นั้นขึ้นไปชน overbought ที่ เกือบจะไปชน overbought ที่ 67 จุดนะครับ เป็นขาขึ้น วันนั้นมาดู Time Frame Day นะครับ Time Frame Day บอกว่ายังไงครับ ราคาก็ยังคง sideway และพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ราคาจะไปทดสอบแนวต้านใกล้สุดที่ 60.68 บาทนะครับ โดยที่ราคาตอนนี้อยู่ที่ 60.25 นะครับ ตอนนี้ราคาจะขึ้นไปที่ 60.8.68 บาท หรือ 60 สตางค์นะ 68 สตางค์นะครับ volume เป็น volume ขายนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าราคาพุ่งทะลุ เส้น linear regression ขึ้นไปนะครับ แต่อย่างที่เราเปิดให้ดูใน time frame week จะเห็นว่าราคาก็ยังคงต้องพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ ยืนอยู่บนเส้น2วันของ time frame week นะครับ ตอนนี้นะครับสัญญาณ มี volume ขายทำกำไรนะครับ มี volume ที่ 6.29 million แล้วก็MACD Sideway up ยืนขึ้นไปบนเส้น Signal นะครับส่วนยืนบนเส้น zero แต่ว่า RSI นั้น ยืนขึ้นเป็นแตะเกือบแตะ overbought นะครับไปที่ 69 จุดนะครับถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ถือว่าเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ CPN นะครับ ยังคงอดทนและทนถือต่อไปอีกประมาณ 1 สัปดาห์ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับสำหรับ CPN นะครับ นี่คือโอกาสและก็แนวโน้มล่าสุดที่เรานำมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ถือว่า วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ set บวกขึ้นไปนะครับ ก็เลย เก็งกำไรได้ต่อไป แต่ว่าถ้าเกิด set ย่อนะครับ แน่นอนว่าราคาหุ้นก็จะมีการ สลับปรับเปลี่ยน แล้วก็แรง Top Impact Gainer ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะนั้นแต่ถ้าเราดูจากหลักการของการขึ้นไปแล้ว มีหุ้นที่สามารถเก็งกำไรได้นะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณา แล้วก็ ลองวางกลยุทธ์ให้อย่างถูกหลักนะครับ เมื่อท่านวางกลยุทธ์ให้ได้อย่างถูกหลัก แล้วก็กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือน กดติดตาม แล้วก็เพื่อให้ท่านนักลงทุน ของเราทุกคนได้มีการ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ รับทราบแนวโน้มต่างๆนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สิ่งที่เราเล่าให้ท่านฟังว่า มันจะไปที่นั่นไปที่นี่จะไปได้จริงหรือเปล่า เราก็เล่าจากประสบการณ์ที่กราฟเทคนิคเขาเกิดขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็ลองจับตาดูและพิสูจน์ด้วยตัวเองท่านว่า ราคาจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับ นั้นก็ฝากเพียงท่านนักทุนไว้ด้วยนะครับ ก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา แล้วก็ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดี
We did it. We really did it. I knew we could.
ให้เก่ง เธอที่รวยเธอที่เก่ง Money Management คือกุญแจคันล็อกให้วินัยอย่าจิตใจลง Take profit ตามแผน Risk reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน